สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะ มาขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาท่าเพชรนะทุกคน จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระธาตุศรีสุราษฎร์นะทุกคน เขาท่าเพชรอันนี้ก็คือ จะมีเส้นทางธรรมชาติให้เราขึ้นไปชมอะไรพวกนี้นะทุกคนนะ แล้วก็มีลาน แล้วก็มีจุดชมวิวอะไรพวกนั้น แล้วก็มีจุดสักการะ ไหว้ พระธาตุนะทุกคน เป็น พระธาตุศรีสุราษฎร์ แล้วก็มีจุดสักการะเจ้าแม่กวนอิมเป็น <coughs> พระอวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์กวนอิมนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือเราเรา ทำ อี พี นี้เป็น ทางขึ้นใช่ไหม เราก็ระหว่างขับรถขึ้นไป ภาพก็จะอาจจะสั่นบ้างกระตุกบ้าง เพราะว่าใช้กล้องแบบว่าเออเราถ่ายโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ไม่ได้มีการสั่นอะไร เพราะว่า อันเนี้ยก็คือ ขับไปกับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม มันก็จะสั่นกระตุกมากเลย แต่ว่าก็คือแบบว่าเออเราก็อยากถ่ายแล้วก็เก็บไว้เป็น ที่ระลึกเนาะว่าแบบว่าเออขับรถขึ้นแล้วก็ได้วิวประมาณไหนใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราได้พาอีกกล้องกล้องตัวที่ใช้ถ่าย ล่าสุดอะที่เรามีกล้องแล้วใช่ไหม เราก็อาจจะแบบว่าครั้งหน้าอาจจะเอาไปแล้วก็ถ่ายอีก ถ้าได้ไปนะ แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปอีก อันนี้ก็คือเราไปใช่ไหม แล้วเราก็ไปแวะพัก เพราะว่าอากาศมันร้อนมากแบบว่าน่าจะเที่ยงตรงอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าเออขับขึ้นมานั่งพักหลบ ลมก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราเข้าไปในเมืองแถวบิ๊กซีอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบร้อนใช่ไหม เราก็เลยเออชวนเพื่อนมา นั่งที่นี่ก่อน แล้วก็ค่อยกลับบ้านใช่ไหม โอเคทุกคน อ่า คลิปนี้ก็คือ อี พี แรกใช่ไหมว่า ทางขึ้นมาแล้วเราก็ขึ้นมาที่นั่งตรงนี้มีลาน ลานกิจกรรมนะทุกคน ตรงนี้ก็คือเราเคยมาทำกิจกรรมรับน้องนะ สมัยหลายปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไปชม เอ่อ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ แล้วก็ สักการะเจ้าแม่กวนอิมนะทุกคน